เฮ้ย เอาแขนออกไป นี่มึงได้ยินกูพูดไหมเนี่ย มึงจะมา close up อะไรขนาดนี้ โทษนะน้อง นะครับ เอาไงเดี๋ยวออกมาใหม่ดีกว่า ออกมาใหม่แล้วก็เงียบๆไปเลยมันจะได้เล่นแบบสะดวกๆแล้วมีสมาธิด้วย เอ็งว่ามันเงียบไปไหมวะ
<laughs> มันไม่มีจิตใจทำงานอ่ะ
เอ้ยแล้วบอลลูนอันเนี้ยเอ็งเอาพลาสติกหรือว่ายางวะ
เป็นพลาสติกพี่
เป็นพลาสติกเหรอ
จากอิตาลี
จากอิตาลีเหรอพลาสติกอะไร
ใช่ พลาสติกอะไรอ่ะ เอาก็พลาสติกอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
กล้องส่องทางไกลอันนี้ส่องใกล้อันนี้ส่องไกล มึงฟังกูปะเนี่ย
ไฟมันจะไหม้เห็นอะไรมั่งพี่ นุ้ย
ไอ้นุ้ยน้องไอ้โหน่ง
วะ
ไอ้โหน่งลูกตามหา ไอ้นุ้ยตามหาลูก
ลูกพี่เมื่อไหร่จะมา
อ้าว